สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Just Films ก็ฟิล์มไปเรื่อยนะคะ วันนี้ฟิล์มจะพาเพื่อนๆทุกคนไปช้อปปิ้งกินข้าวกับเพื่อนสาวไทยในอเมริกา ซึ่งก็ไม่ค่อยได้hang out กับคนไทยสักเท่าไหร่ วันนี้นะคะ เดี๋ยวฟิล์มจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือ มาดูกันว่าจะเด็ดขนาดไหน แล้วร้านอะไรบ้างที่สาวไทยที่นี่ชอบไป ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลย
ฮัลโหล <laughs> สวัสดีค่ะพี่แอม
สวัสดีครับ
<laughs> รถอยู่ตรงนู้นนะ
เออฝรั่งก็เยอะ
อย่า หนูก็พูดไทยไม่เห็นหรอ เออ
อืมสวยดีนะแต่ว่า ดอกนี่มันตายเร็ววะไม่รู้
อืมหนูไม่ชอบอะ ดอกลาเวนเดอร์ค่ะทุกคน ข้างนอก
ทุกอย่างคือแต่พี่ไม่
นิดหน่อยเนาะ
เออมาสิคะที่พี่พูดถึงแตงโมคือแตงโมอะไร
หนูคิดว่าพี่ปลูกแตงโมเหรอปลูกแตงโมปลูกยังไงอะ
เฮ้ย
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อแตงคนละแตงโม
อันนี้อีนี่ดูแลยากนะ ชอบแดดแต่ก็ไม่ชอบมาก ชอบลำไร
อืม
ฉันชอบแดดแต่ฉันไม่ชอบแดดไอ้เหี้ยยังไงมึง
อ้าว คือยังไงอะ <laughs> ชอบแดดไม่ชอบแดด หนูซื้อ หนูซื้อเป็นห้อยๆอะ ที่ Hobby Lobby อะเอ้ยไม่ใช่ดิ ไมไมโคร
อเมซอน เนี่ยแกเอาของจริงไป
<laughs> โอ้ในรถหนูร้อน พี่เห็นในนี่ป้าที่
ไอ้พวกนี้มันชอบร้อนนี่
มันร้อนไปไม่แฟนหนูอะเลี้ยงไอ้ตัวนี้อยู่ตอนเมื่อ summer ที่แล้วอะตาย แล้วมีเห็ดขึ้นมาด้วยนะข้างๆอะ แล้วแล้วหนูวางไว้ข้างๆไอ้นี่นะเอ่อหน้าต่างอะ
เท่าไหร่วะเนี่ย
มีแดดอะ
เหรอ
เออ หนูคิดว่าเออไม่ต้องดูแลมากใช่ปะแฟนหนูดูอะแล้วตาย โคตรงงเลย ไม่
แต่เนี่ยมันก็ตระกูลเดียวกับอีแตงโมนะ
แตงโมของพี่น่ารักเนาะ
เนี่ยพวกนี้ตระกูลเดียวกับแตงโม เอิ่ม
พวกนี้หยิบไปฟรีได้เหรอ
กินข้าวก่อนแล้วไปทัดไปไป ที เจ Maxx
ได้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 
เนาะ เอาไหมเองฉันจะหิวอ่ะ
โอเค หนูว่ากินได้ตลอดเอาจริง
เปลี่ยนใจนะคะกะว่าจะไปกินข้าวก่อนแต่กลับไปช้อปปิ้งก่อน ก็ร้านมันอยู่ใกล้ๆกันก็แวะ ที เจ Maxx สักหน่อยช้อปปิ้งสักนิดนึง ก่อนจะไปกินจะได้กินได้เยอะๆไง อุ๊ปส์ ที่อเมริกานะคะจะมีร้านคล้ายๆ ที เจ Maxx เยอะมาก เป็นร้านค้าที่เป็นของที่เขาเหมือนโละ season ทิ้งแล้วนะคะ ก็จะเป็นของพวกแบรนด์เนมต่างๆเลยของดีทั้งนั้นเลยนะคะ แต่จะเป็นของที่จะหมดความนิยมไปแล้วหรือว่าของเหลือที่เขาผลิตเยอะแล้วขายไม่ออก หมดแฟชั่นหมด season ของเขาไปแล้วนะคะ เขาก็จะเอามาขายต่อในราคาที่ถูกนะคะ ซึ่งก็ถูกใจชาวอเมริกันแล้วก็คนที่นี่มากๆเลยนะคะ
ใช่ปะเออเนี่ยเนี่ยทอมทอม คนคือมากี่คือเข้า ที เจ Maxx ทีอะแถวยาวแบบยาวอะ
เหรอ
เออแล้วแบบบางทีอยากได้อย่างหนึ่งใช่ปะแล้วแบบ เห็นคนแล้วแบบไม่เอาละคือแบบขี้เกียจรอ นั่นของอะไร Target หรอ โอ้ย
ลองดมดิ
Korea เกาหลีจ้า
ก็ใช่ไงแต่ว่า
หอมปะ
ลองดูสิ
เขาบอกว่าเวลาดมดมที่แบบใต้ตูดจริงปะเออจริงจริงจริง
พี่ไปเห็น
ลองดมใต้ตูดดิอะ ได้กลิ่นปะ
กลิ่นเหมือนแป้งแคร์ไม่เอาอะ
ไม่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 ใช่สาวเกาหลีสักเท่าไหร่เลยบาย สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เออ หมายถึงว่ามองในกระจกสวย พ่อ
ฮันนี่
ที่ ที เจ Maxx นะคะ ก็จะเป็นของที่มันเอ่อ ถ้ามาแล้วมาแล้วไปแล้วไปรับนะคะ ถ้าชอบแล้วต้องซื้อเลยอย่างพี่แอมเนี่ยชอบเนี่ยต้องซื้อเลยนะคะ <laughs> ไม่งั้นกลับมาคราวหน้าไม่น่าจะมีแล้วอะมีโค้กขายด้วยเหรอ
มีแต่ว่ามันไม่มี
มีโค้กขายด้วย ไม่เคยเห็นเลยอะ
จะอยู่โซนแถวนี้เนี่ยถ้ามันมีอะนะ
เออ พี่แอมก็ยังจะวนเวียนอยู่โซนนี้นะคะ หนูเห็นฝรั่งแบบตำพริกไทยตำ เล็กๆน้อยๆไม่ได้ตำโอ้โหน้ำพริกบ้านเราอะ เออ น่ารักไหมน่ารักไหม อืมเวลาไปทะเลเนาะก็แบบว่าพับได้อะไรได้อย่างงี้นะคะ ชอบ ที เจ Maxx แถวบ้านพี่แอมมากเลยอะดูแบบสะอาดสะอ้านจัดเป็นระเบียบนะคะ คือ ที เจ Maxx แถวบ้านฟิล์มอะคนอะเยอะมาก คือคนอะช้อปปิ้งเยอะมากเลยนะคะ แต่จริงของมันก็คล้ายๆกันแหละ มีแค่บางอย่างเท่านั้นที่ไม่เหมือนกันนะคะ เออ ไม่ดูนี้สิ ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่นะคะ ก็คือเวลาจะชี้ของอะไรอะก็จะใช้เอ่อเท้าชี้นะคะ ก็คือดูแล้วแบบไม่ค่อยมีมารยาทเลยนะคะ ในบ้านเรา แต่ที่นี่คือเป็นเรื่องธรรมชาติมากเลยค่ะ ตอนแรกฟิล์มก็ตกใจนะคะ เวลาที่มีคนมาชี้เท้า <laughs> แบบเฮ้ยดูนี่สิดูนี่สิอะไรอย่างเงี้ย แต่คือที่นี่แบบชินแล้วอะชินจนแบบเออไปไทยต้องเตือนตัวเองว่าเอ้ยอย่าใช้เท้าชี้เด้อไม่งั้นพ่อแม่ตีตายเลยอะ
แล้วของที่นี่นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของผู้หญิงซะมากกว่านะคะ โซนของคุณผู้ชายนั้นก็จะน้อยมากเลย โดยเฉพาะรองเท้านะคะหืมหาแทบไม่ได้เลยนะคะ อย่างเสื้อผ้าเนี่ยโอ้โหแน่นอนคุณผู้หญิงนี่เยอะมากนะคะ มีให้เลือกหลากหลายมากเลย ไม่ใช่ว่ามีแค่เฉพาะโซนของเสื้อผ้าเท่านั้นนะคะ ยังมีโซนของใช้ในบ้าน สัตว์เลี้ยง เสื้อผ้าเด็กๆแล้วก็จะมีทั้งของเล่นด้วยนะคะ การจ่ายเงินแล้วก็การช้อปปิ้งที่นะคะ คนส่วนใหญ่จะใช้บัตรกันทั้งนั้นเลย เพราะว่าง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วก็ปลอดภัยกว่าการใช้เงินสดแล้วก็ถือเงินสดไปมานะคะ เพราะว่าที่นี่นะคะ แม้ว่าคุณจะซื้อของแค่ สิบ เซนต์หรือแค่เหรียญเดียวนะคะ ก็สามารถจ่ายด้วยบัตรได้เลยนะคะ โดยที่ไม่เสียค่าธรรมเนียมอะไรเพิ่มเลย
<laughs> พาพี่แอมมาช็อปแต่พี่แอมได้ของนะคะ <laughs> เอาไปต่อนะไปต่อสเปา ไหนต้นไม้มีต้นไม้ด้วยเหรอ ต้นไม้กินหรือต้นไม้อะไรพี่อ๋อ อ๋อโอ้โหโซนน้อยก็เนาะ
ใช่เขามีนิดเดียว
อ๋อเป็นต้นไม้แบบช่ออะไรอย่างงี้ปะ เฮ้ยอันนี้เท่อะสตรอเบอรี่เท่าไหร่อ่ะ
สามเก้า
เฮ้ยสามแปดเก้าถูกกว่าวอลมาร์ทอีกอะหนูอะจะไปวอลมาร์ทวันนี้แหละ
เอาไหม แล้วออร์แกนิกด้วยนะเนี่ยทำไงดีวะ
แต่คืนเนี้ยแฟนชอบโอ้แต่มันดูดีแล้วเนาะพี่
ก็ใหญ่เลยวะไปรีบ
เอารีบกลับเถอะกลับ
ตัดตัดขาดออกไปจากชีวิต
Hi two please เออ
กูนั่งฝั่งไหนลูก
ได้ฝั่งนี้ก็ได้ สวัสดีค่ะ
มีน้องคนไทยหลงมา เออค่ะพี่สั่งเบียร์เนาะ ค่ะ เบียร์อะไรดี
เดี๋ยวหนูเอาเอาเอาน้ำเปล่าพอ เผ็ด
เบียร์อะไรบ้างวะเนี่ย
ที่บอกว่าเผ็ด medium นี่คือที่นี่คือเผ็ดแบบเผ็ดเผ็ดใช่ไหมโอเคงั้นเอาแค่ medium ก็ได้ เออ แค่ดูเมนูก่อนว่ามีอะไรกินบ้างไหนก๋วยเตี๋ยวเรือที่บอก
สิโบ๊ทอะไรวะ
lunch special เหรอ
ไม่มันเขียนแปลกๆดีอะ
ต้มแซ่บ
เบียร์พี่หายไปแล้วอะ เออนี่ไง เอาเนี่ยโอนเดล
ขอ ไอ ดี ได้ไหมคะ
ได้
กินก๋วยเตี๋ยวแล้วกันเอาก๋วยเตี๋ยวเรือเส้นหมี่แล้วกันค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยเตี๋ยวเรือมีแค่เส้นเล็กจ้ะ
เอาเส้นเล็กก็ได้ค่ะ
มีหมูหรือเนื้อดี
เอาหมูแล้วกัน
หมูค่ะ
อืม
กินเผ็ดไหมเอ่ย
เอาเผ็ด medium แล้วกันค่ะเผ็ด
กิน medium ที่นี่มาก่อนไหมเคยมาก่อนไหมไม่เคยเอาเป็นเผ็ด
ไม่เคยเลยเผ็ดใช่ไหม เผ็ด
เอาเป็น mild แต่ว่าพี่ปอมีเอ่อเป็น spice tray
เอางั้นก็ได้เอางั้นก็ได้ค่ะ
มีพริกเนี่ย หมู medium สองออเดอร์เนาะแล้วก็มีโอเดล
การมาร้านอาหารที่นี่นะคะ โดยเฉพาะร้านอาหารไทยนะคะ สิ่งหนึ่งเลยที่ต้องรู้ก็คือ เขามีระดับความเผ็ดไว้ให้นะคะ ซึ่งก็คือ mild medium hot และก็ Thai hot นะคะ ซึ่ง mild เนี่ยก็คือไม่เผ็ด medium ก็คือเผ็ดแต่เผ็ดแบบฝรั่งนะคะ hot ก็คือเผ็ดมาก ส่วน Thai hot เนี่ยก็ตามชื่อเลยนะคะ คือแบบเผ็ดมากๆนะคะ เผ็ดแบบไทยๆเลยนะคะ แต่ว่า medium แต่ละร้านเนี่ยเขาจะเผ็ดไม่เหมือนกัน เราก็ต้องถามเขาก่อนนะคะว่าเผ็ดของเขาเนี่ยเผ็ดขนาดไหนนะคะ เพราะว่าอย่างร้านที่ฟิล์มมากินเนี่ย โอ้โห medium ของเขานะคะ คือแบบเผ็ดเหมือน Thai hot เลยนะคะ คือเผ็ดมากๆเลยนะคะ คนกินเผ็ดอย่างฟิล์มเนี่ย โอ้โห น้ำตาเกือบไหลเลยนะคะ ถ้าคนไม่กินเผ็ดจริงๆเนี่ย ฟิล์มขอแนะนำเลยนะคะว่าให้สั่ง mild นะคะ ดีที่สุดนะคะ และขอเครื่องปรุงเพิ่มแทนนะคะ อย่างที่เนี่ยเขาจะมีเครื่องปรุงแยกมาให้นะคะ ซึ่งก็ดีมากๆเลย ซึ่งฝรั่งที่นี่นะคะ ส่วนใหญ่เขาจะสั่งเป็น mild กันทั้งนั้นนะคะ ถ้าใครที่ไม่กินเผ็ดเลยเนี่ย โอ้โห คือแค่พริกไทยเนี่ยเขายังเผ็ดเลยนะคะ
เดี๋ยวลองชิมน้ำดูนะคะ ยิ่งชิมยิ่งเปรี้ยว <laughs> เอาจริงยิ่งชิมยิ่งเปรี้ยว
มันจะมากินสองบาทกันไม่ได้นะเว้ย
ไม่ได้ค่ะ อยู่ที่อเมริกาไม่ได้ มีลูกชิ้นสองลูก มีกาก มีแคบหมูอยู่สองชิ้น ตอนนี้ก็รอก๋วยเตี๋ยวพี่แอมอยู่นะคะ พี่แอมสั่งก๋วยเตี๋ยวเรือเหมือนกันแต่ยังไม่มานะคะ
ก็ กินถั่วงอกไปพลางๆก่อน
เออกินลงไปก๋วยเตี๋ยวน้ำเขาเด็ดมากเลยอะเหมือนได้กินทั้งก๋วยเตี๋ยวต้มยำแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเรือพร้อมกันในเวลาเดียวนะคะ อันนี้สั่งเผ็ดระดับมีเดียมนะแต่เผ็ดแบบเผ็ดมากอะ ถูกใจมาก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
หนูขอเบียร์
ลอง
เอ่อ อะไรวะเดล ไนตี้อะไรนี่
เอ่อแล้วมีเอ่อโอเลี้ยงไหมคะ
ไม่มี
อ๋อ ไม่มี <laughs> ไม่มีโอเลี้ยงโอเคไม่เป็นไรขอบคุณค่ะ
กดเยอะ อุ้ยเด็ก
อ่ะกินค่ะ ได้ไหมเนี่ย <laughs> ถ่ายรูปแล้วกินได้ค่ะ อ๋อชาโอเลี้ยงกาแฟไงกาแฟดำอ่ะ
กูต้มให้มึงแดกได้นะ
โอ้มันก็ได้แหละแต่แบบขี้เกียจไง <laughs> หนูเห็นป้าต้มตอนนั้นเห็นพี่ต้มอ่ะ
อ๋อ
ก็แบบเออ ต้มหม้อใหญ่อะเนาะแต่แบบไม่มีที่เก็บอะตู้เย็นไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นอะยี่สิบเลย อืมแพงไปอีก
ไม่เป็นไร อืม
อืม
เนี่ย สับสะใจ
แซ่บมาก แล้วคนที่นี่เขากินได้เหรอ
เขาไม่สั่งมีเดียมไงมึง มึงบ้าไหม
ต้องลองนะคะทุกคนมีเดียม เผ็ดยิ่งกินยิ่งเผ็ด แต่ ห้ามหยุดกินยิ่งหยุดยิ่งเผ็ด
เยี่ยม
ร้านคนเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ยชอบหมูที่นี่อะหมูนิ่มมากเลยอะ
บาย แต่ว่านางจะทำแค่อีกสามขับอีกสามรอบนางก็จะจะกลับมาทำแท็กเขา
ยิ่งกินยิ่งเผ็ดน้ำตาจะไหล อยากสั่งเพิ่มแต่ว่า ไม่เหมือนบ้านเราเนาะสั่งพิเศษได้ปะคะอะไรอย่างเงี้ย ไม่ถือเลยอ่ะ
เอาจารย์มาลูก ไม่ต้องบอกมันแพงไม่แพงหรอก
พี่แอมแบ่งให้กินด้วยน่ารักมาก
พี่ พี่ไปกินกันทีไรอ่ะอันนี้ผักนะกูแดกเฮ้ยผัก
พี่เออไม่พี่ไม่ใส่ผักหมูนะ
พี่ลืมว่าเองไม่กินผัก
หมดเกลี้ยงค่ะ หมดเกลี้ยง แล้วก็ชาร์จไป อยู่นี้ติปสิบแปดเลยเหรอ
ไม่พี่ให้แต่ว่าพี่ไม่ให้สิบแปดพี่จะให้ตามใจพี่
อ๋อเอออย่างน้อยต้องสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้ว
เออพี่เอริเขาก็ทำตามอย่างนั้นแหละทำตามฝรั่งนั่นแหละ
อ๋อ thank you ร้านฟาร์มเฮาส์
อืมตากูเยิ้มเนี่ยนะ
บ้าเหรอ ดูดีจะตาย เอออิ่มมากเลยค่ะค่ะรูปหนึ่งหน้าโคตรแดงเลย อิ่มมากเลย
เหมือนเหมือนเองกินเบียร์แล้วกูไม่ได้กินอะไรประมาณนี้เหมือนหน้าเองแดงแทนที่
เออ หน้าหนูโคตรแดงอ่ะ อยู่เนี่ย อยู่ตั้งแต่อยู่มาอยู่นี่ชาหน้าแดงตลอดเลยอ่ะ
หน้าแดงดีแล้วดีกว่าหน้าฝ้าหาละ
เออว่ะ
เธอต้องรุ่นเก่าเขาเดียวกับฉันแน่เลย ไม่ใช่ฉันชอบไอ้เนี่ยหินอะ
ฝีเขามีเป็นล้านพี่ยังไม่ชอบอีกเหรอเนี่ย ชอบมุมนี้จังเลย <laughs> มุมต้นไม้ชอบมาก ตอนนี้ก็มาเดินเที่ยวนะคะ ดูต้นไม้กันนะคะ เดินย่อยหนึ่งเพราะว่าอิ่มมากนะคะ พี่แอมก็ลังเลนะคะ ว่าจะเอาดีไม่เอาดีนะคะ ไหนอะเดินไปใช่ไหมพี่บอก เอาพี่บอกพี่เดินไปเหรอ เอาไง
หนาวแล้วอะ
นั่งรถก็ได้เนาะ <laughs> โอเค เดี๋ยวจะไปไมเคิลต่อนะคะ
ที่ร้าน Michael's นะคะก็คือร้านงานฝีมือนั่นเองหรือว่าพวกงาน ดี ไอ วาย ทั้งหลายนะคะก็มาซื้อที่นี่ได้เลย
ปกติมันมีอันเล็กมีอันใหญ่เยอะกว่านี้
ก็มาต่อกันที่ร้าน Ross นะคะก็เป็นร้านคล้ายๆ ที เจ Maxx เลยที่ฟิล์มเคยบอกไปนะคะของก็จะคล้ายๆกันก็จะเป็นของโละทิ้งพวก season ต่างๆนั่นเอง
พี่ก็ไปพูดไทยกับเขาแล้วเขาจะเข้าใจไหม
นินทาเขาว่างี้
พี่บอกว่าก็เข้าไปดิ <laughs> เขา เขาก็แบบ เออมันจริงเฮ้ยเสื้อน่ารัก เฮ้ย เฮ้ยกระโปรง ฟิล์มกำลังตามหาไอ้ที่เช็ดมือแบบเนี้ยค่ะ ที่มันมีเป็นแบบเนี้ย ที่มันเป็นกระดุมห้อยอย่างเงี้ย จะได้ไม่หลุดเวลาเช็ดมือนะคะ อันนี้ชาลีบาวก็ห้าเหรียญเก้าสิบเก้านะคะ ก็ไม่แพงนะ เจอแล้วนะคะ แต่ว่าสองสีนี้ไม่รู้ว่าจะใช้อะไร พี่แอมสีไหนดี
พี่ชอบสีนี้อะ
สีขาวใช่ปะคลาสสิก นี่ ระหว่างทางก็มีของแบบให้เลือกซื้อนะคะ ขนมขนม บางอย่างก็ถูก บางอย่างก็แพงนะ Hi.
ก็เป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นคลิปที่สบายๆนะคะ พาไปเที่ยวกับเพื่อนสาวไทยนะคะ ในอเมริกานะคะ ก็ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเรานะคะ พี่แอมนั่นเองนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe like แล้วก็แชร์ให้ฟิล์มด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะคะทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของฟิล์มนะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ฟิล์มนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในอาทิตย์หน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย